สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาแนะนำครับเป็นเมนูใหม่นะตัวนี้ก็ จะเป็นเมนู Taraba Kutsu นะครับตัวนี้ก็จะเป็นขาปูทาราบะนะครับหรือว่า king crab นะครับตัวนี้นำมาทอดกรอบให้กรอบนะตัวนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะขาหนึ่ง นะครับก็เมนูนี้ ต้องสั่งจองนะครับใครอยากลองทานสามารถสั่งจองกันเข้ามาได้ นะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวทานให้ดูนะครับว่ากรอบแค่ไหนกรอบมากอ่ะชิ้นก็ค่อนข้างใหญ่นะครับขาเดียวนะครับเนี่ย นี่แค่ขาเดียวนะใหญ่มากครับ อ่าเดี๋ยวกินให้ดูนะครับว่ากรอบแค่ไหนแล้วก็มีน้ำจิ้มของทางร้านเราด้วยนะครับ อ่าไปครับกินเลยนะฮะ เออประมาณนี้นะครับ ก็ ใครแบบกลัวเลี่ยนนะครับก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะครับเราจิ้มได้นะครับ มีให้ด้วยนะครับอ่ากินเลยครับ อือหือ เต็มคำนะครับ อ่านะเนื้อปูล้วนๆนะครับใหญ่มากเต็มคำนะฮะ หรือไม่จิ้มก็ได้นะไม่จิ้มก็อร่อยนะครับ อ่ามายั่วครับผมก็ สั่งจองทางเพจได้นะครับคุยกับแอดมินได้เลยนะครับว่าเป็นอ่า Taraba Kutsu นะครับก็ใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็เท่านี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ